คุณมีปัญหาไลฟ์สดคนดูเยอะ แต่ว่าไม่มีคนตอบโต้คุณเลยใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ LJ Cherry Live Creator สอนไลฟ์สดสร้างรายได้จริงนะคะ มีทฤษฎีหนึ่งที่เรียกว่า build a rapport นะคะ build a rapport คนที่พูดถึงเรื่องนี้บ่อยที่สุดและเยอะที่สุดและดีที่สุดก็คือโทนี่โรบินส์นั่นเองค่ะโทนี่โรบินส์ได้กล่าวถึงนะคะว่าเราอยากที่จะให้ใครนะชอบเราหรือมีปฏิสัมพันธ์กับเราเนี่ยเราจะต้องเป็นคนคนนั้นก่อนนะยกตัวอย่างเช่น เวลาเราไปเจอคนที่ไม่รู้จักเราก็จะยังไงคะยกมือไหว้ถูกไหมคะถ้าเกิดเป็นฝรั่งก็คือไปกอดนะคะไปหอมแก้มหรือว่าไปยังไงคะ shake hands นะคะนี่ก็คือการสร้างปฏิสัมพันธ์กับคนดูก่อน ดังนั้นนะคะเราเป็นคนที่เป็นนักไลฟ์สด เราจึงจะต้องเป็น leader เพื่อที่จะสร้างปฏิสัมพันธ์ให้กับคนดู เชื่อมโยงระหว่างคนดูกับตัวเรานะคะ เพราะว่าคนดูเนี่ยเขาเพิ่งมาเจอเรา เขาไม่รู้จักเรา นักไลฟ์อะถือว่าเป็นคนแปลกหน้าสำหรับคนดู เพราะฉะนั้นเนี่ยเขายังไม่รู้จักเราเลย เขาไม่รู้จะพูดอะไรกับเรา แม้ว่าเราจะพูดว่าพี่ๆคะ ถ้าเกิดว่าเข้ามาแล้วทักทายกันได้พูดคุยกันได้ใต้คอมเมนต์นะคะ เขาก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรกับเรา เพราะว่าเขายังไม่รู้จักเราดีพอ ดังนั้นนะสิ่งที่นักไลฟ์จะต้องทำค่ะ ก็คือแนะนำตัวเอง สอบถามปัญหาหรือว่าสอบถามเรื่องราวนะคะชีวิตของคนดูของเราอย่างเช่นนะคะ พี่ๆคะพี่ๆที่เข้ามาแล้วนะคะ ชอบสไตล์ไหนนะ บอกแม่ค้าได้เลย ชอบสไตล์วินเทจนะดันเลขหนึ่งมา หรือว่าชอบสไตล์เซ็กซี่ดันเลขสองมา หรือว่าพี่ๆคนไหนนะคะ ชอบสีฟ้านะคะ พิมพ์เลขหนึ่งชอบสีเขียวพิมพ์เลขสองมา ถ้าเกิดว่าเขาพิมพ์มาแล้ว เราก็ต้องตอบโต้กลับไปอีกว่าอ๋อพี่ชอบสีฟ้าใช่ไหมคะแสดงว่าพี่เป็นคนร่าเริงอะไรแบบนี้ค่ะ build relationships เรียกว่าการสร้างปฏิสัมพันธ์เชื่อมโยงระหว่างตัวเรากับคนดูค่ะ ลองไปปรับใช้ดูนะคะ แล้วถ้าเกิดชอบชุดดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกันด้วยค่ะ LJ Cherry Live Creator สอนไลฟ์สดสร้างรายได้จริงค่ะ